ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับเรา อีก ครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เรามาอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์แล้ว มาอยู่บน แพ เขื่อนศรี และนี่คือภาพโดยรอบ นี่คือภาพเขื่อนศรีนครินทร์ตอนเย็นๆ รีสอร์ทฝั่งตรงข้ามนั่นคืออนันตา อันนี้ก็คือ สันเขื่อน และนี่คือที่พักของเรา โอเคครับโอเคอยู่โอเคอยู่ ภาพรวมๆดีเลยครับ
ได้เลย วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
ห้องพักก็โอเคครับนี่คือห้องพัก ห้องพักก็โอเค มีอยู่4ห้อง 4ห้องนอน มีอยู่4ห้องนอน ยามเย็นวันนี้ฝนตกอยู่ เราก็จะอยู่ที่นี่กันอีก1คืน นะพรุ่งนี้ <coughs> เราก็ จะเดินทางกลับปากช่องของเรานี่เอง โอเค แล้วพบกันอีกครั้ง ในช่อง คนพาเที่ยว สวัสดีครับ